ราคาอยู่น้ำเงิน 2-1 ครับอยู่น้ำเงิน
ยกที่3
2-1 ครับที่เพื่อนๆดูอยู่คือยกที่3นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับถ้าใครรักมวยชอบมวยเราคือเพื่อนกันฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งฝ่ายแดงครับเจอกับทางเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ89 ปอนด์ครับวันนี้มาเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มีติดปลายนวมด้วยเพื่อนๆครับเรทราคาตอนนี้อยู่น้ำเงินนะครับก็ราคาช่วงต้นๆนะก็มีเสมอแดงเสมอเงินนะครับแต่เพื่อนๆดูอยู่ยกที่3ตอนนี้ไอ้น้ำเงินเดินเบียดครับเพื่อนครับเดินเบียดไปเรื่อยครับแล้วก็มีฉีดยาฝ่ายแดงนะมา 50,000 ช่วงยกที่2แต่ว่าขึ้นยก3มาราคาตอนนี้ก็ 7-4 ครับอยู่น้ำเงิน 7-4 ครับเตะขวาไปเตะขวาไปเตะขวาไปครับ โอ้ยแดงเดินไปฟันศอกบิดมาตี มาดูเกมวงในไล่แขนล็อกลัดมัดตีจะเป็นของใครทาเบิ้งครับมาครับเสียบเข่าซ้ายครับ ทีมงานยูฟ่าบุมเด็กเซียนฝ่ายน้ำเงินครับแล้วก็เจอกับทางฝ่ายแดงวันนี้โอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านครับเกียรติยอดยิ่งจากชุมพรครับ ตีครับ จิ้มหมัดไป แดงจิ้มหมัดซ้ายไปก่อน น้ำเงินพยายามต่อยหมัดขวามาเกี่ยวคอล็อกวงในใครเป็นของใครโอ้โหดูแดงพลิกขึ้นมา โดนหักล้มลงไปนะครับแต่ว่าเอาตัวขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ น้ำเงินเดินเข้าหาแดงก็ถอยครับแล้วก็มีโต้บ้างนี่ครับแข้งครับคนละดอกครับวงในเป็นยังไงบิดบิดหักเอาอีกแล้วครับ โอ้ใช้พละกำลังเยอะนะ น้ำเงิน 5-4 ครับอยู่น้ำเงิน 5-4 ครับตีครับโอ้มีหมัดครับเอามาหมดแล้วครับวันนี้เสียบเข่าไปครับ โอ้ยดูจังหวะของแดงผมว่าจังหวะแดงดูดีนะ ดึงมาแล้วโอ้แข้งขวาครับอันน้ำเงินโอ้โหใจสู้เหลือเกินเดินบีเข้าไปพยายามจะตีตีตีได้ไหมหักคอหักคอโอ้โห อาศัยจังหวะหักพวงมาลัยอย่างเดียวครับ บิดครับเข้าไปจับคอแล้วก็บิดครับ เสียบเข่าไปครับน้ำเงิน สับศอกซ้าย โอ้ยเตะไม่โดนครับเพชรอันดาเพชรอันดาเสียบเสือบอลเสียบนี่ครับ ตีเข่าครับเบียดกันไปครับโอ้โหเสียงเฮนะสุดยอดเลย ถ้าเข้าตัวถูกก็ออกตัวได้ครับเพื่อนๆครับมวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ครับ @x285 ครับแอดนำหน้า x285 มวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีนะครับเปิดครบทุกยกนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงครับเข้าไปออกจวดได้นะครับ200 บาทเดียวก็เปิด @x285 ครับมาครับเสียบครับปลายยก3นะครับราคาน้ำเงิน32ครับน้ำเงิน32เท่านั้นเองครับ มาครับ ดูกันต่อปลายยกแล้วครับ นี่ครับโอ้ยดักมัดดักศอกนะไฟแดงนะ เบียดมา เป็นเกมชิงจังหวะเป็นเกมไล่แขนสู้นะครับก็บอกกันตามตรงนะครับ
ยกที่สี่
ยกที่ 2ขึ้นมา มาครับยกที่2มาแล้วยกที่4ครับมาครับ น้ำเงินเดินเหมือนเดิมไอ้แดงดักเสียบแล้วครับเสียบเข่าขวาไป ตั้งตั้งตั้งไว้ต่อยหมัดไปโอ้ยแลกแข้งกันคนละดอก เสียบเข่าอีกแล้วครับน้ำเงินค้ำคาไว้ครับ ค้ำคาไว้ครับเพื่อนๆครับ โอ้โหเบียดมา เสียบเข่าขวาไป ราคาน้ำเงิน 5-4 นะครับน้ำเงิน 5-4 ครับ นี่ครับเตะขวาครับไอ้แดงเสียบซ้าย เฮิร์ด เตะไม่โดน เกี่ยวอ้าวล้มลงไปเสมอแดงเสมอแดง โดดไปเสียบเข่าครับแล้วก็เกี่ยวล้มไหมไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มโอ้โหบิดครับล้มอีกแล้วครับอยู่แดง 2-1 ครับ ข้ามมาแดงนะครับ แดงต่อ 2-1 ครับ โอ้ยนี่ครับถูเข่ามันไปเรื่อยๆครับตีเข่า เตะซ้ายไปเพชรอันดาเสือบอลมีต่อยหมัด เสียบเข่าอีกแล้ว อึดขยมขยมขยมไม่ได้ตีครับกรรมการจับแยกออกมาครับ แดง 3-1 ครับ แดง 3-1 ครับ บิดลงมาแล้วก็ เตะไป น้ำเงินเดินเบียดพยายามหาจังหวะแล้วครับดูเหมือนยกนี้จะช้าๆลงไปครับ แดงก็เสียบเลยครับเสียบแล้วก็ตีเข่าครับ ถือว่าอาวุธสวยงามครับ เหลี่ยมดีเหลือเกินนะ ไม่น้อยนี่ไหม เหลี่ยมดีแต่ว่า บิดมาแล้วก็โอ้ยน้ำเงินเด้งตีครับ แดงเสียบครับดูจังหวะไล่แขนครับดูกดแขนครับ ตีครับ 8-1 ครับ 11 ครับเพื่อนๆครับ 11 ครับ ตีครับ พอแล้วนะครับเรื่องราคาครับ 11 แล้วครับ มาครับเบียดไปอีกครับ เอาเท แดงล้มลงไปครับ อยู่แดงแพงนะครับมาครับโอ้ยแข้งซ้ายเสียบไปอีกแล้วตีอยู่เบิ้งเนี่ย เบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ย ตี มาแล้วครับมาแล้วครับอย่างนี้ต้องมียาฉีดน้ำเงินหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ มีหมัดครับแต่ว่าไอ้แดงนี่ทำได้เดินเข้าไปทำครับมีจังหวะเตะครับ โอ้โหเนาะ มาครับนี่ครับดูครับเบียดมาเรื่อยๆครับพยายามจะหักอีกแล้วครับโอ้ติดนิสัยจับหักข้อวะหมอนี่ติดนิสัยจับหักพวงมาลัยนะครับ นี่ครับหักอีกแล้วครับ ปลายยกสี่แล้วเพื่อนๆนี่ครับเสียบไปครับเสียบไปครับผมว่าแดงดักดีกว่านะครับ ตามกันต่อยกที่ 5นะครับฉีดยาน้ำเงิน
ยกที่ห้า
500,000 บาทราคาแดงต่อ 35-1 ครับยกที่5 35-1 ครับ 45-1 ครับโอ้ 45-1 ครับ เตะอีกแล้วครับ มาครับ เดินเบียดเข้าไปมีหมัดไหมหมัดมาแล้วหักคอหักคอ ตี โอ้โหแดงเก๋าแล้วเนี่ย นี่ครับมีแข้งครับน้ำเงินพยายามเดินต่อยหมัดเสียบไปครับ ถ้าฝึกมาใหม่ฝึกมาดีน่าจะได้เจอกันอีกนะคู่นี้นะ ไปยก4นี่ครับดูแผ่วๆไปครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินครับเสือบอล เดินเข้าไป เตะแข้งซ้ายนะครับพยายามต่อยหมัดครับตีขวา เกี่ยวไปครับ ยกสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆครับก็ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับถ้ารักมวยชอบมวยเราคือเพื่อนกันครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับเปิดครบ5ยกนะครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับเครื่องหมายแอดแล้วก็ x285 จำง่ายๆครับ x285 เปิดครบ5ยก200บาทเดียวก็เปิดครับเพื่อนๆครับ ดูกันต่อครับยกที่5จะมีลูกไหนที่มาทำซ่าได้ไหมดึงลงมา ไอ้นี่จะไปเบียดจะไปปั้มอย่างเดียวนะครับ อาวุธอาจจะยังน้อยอยู่ครับ มาครับมีหมัดเอาเซเซเซ ต่อยมาไป คือไม่ได้เซนะดูน้องไม่ได้เซนะมันก้มหัวนะครับ แต่แดงก้มหัว ก็ดูเหมือนเซอะไรอย่างเงี้ยในเวทีนี่ผมว่ามี โอ้โหตะโกนตกใจเหมือนกันอะไรแบบนี้ มาครับถอยมาเสียบเข่าครับ ดูเหมือนจะยอมไปแล้วหรือเปล่าครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินครับ นี่ครับเตะแข้งซ้ายไปโอ้ยเพชรอันดา เสือบอลว่าไงเสียบเข่าซ้าย หมุนออกมาตีแผ่วลงไปแล้วครับทีมงานก็แผ่วไปด้วยครับ โอเคครับประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆครับนี่ครับดูครับยอมครับ ดูเหมือนยอมครับนี่ครับ จะทิ้งการ์ดเลยครับ มาไป เอานี่ก็แข้งครับจะเข้ามาก็โดนแข้งครับ ยังไงก็จะตามนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันเหมือนคนนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับก็อาจจะดูสดๆอะเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าดูอยู่สดๆบางทีก็จะมีหลุดไปบ้างนะครับผมเองก็ไม่ได้ดูมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ นี่ครับ ก็ยอมมาแล้วครับยอมมาแล้วครับ
ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่2 ครับ
อย่างนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับราคาสุดท้ายแพงๆที่ร้องกันน่าจะ 51 ได้ครับ
ช่วงยก 5ยกสุดท้ายนะครับอยู่ช่วงปลายยกนะครับ
อยู่แดง 51ครับ เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ
คู่ที่2 นี่ระหว่างเพชรอันดาครับกับเสือบอลนะคู่นี้นี่เดิมพันกัน 600,000 บาทครับ
กับเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับน่าจะไม่มีปัญหาครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง
ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับทางด้านของเพชรอันดานะครับ
ก็น่าจะชนะแต้มไปแบบไปปลายครับขาดไปปลายครับมวยคู่นี้ครับหมดยกครับ
ทั้งคู่ครับ
นี่คือบรรยากาศช่วงท้ายๆนะครับ ยังไงก็ตามนะครับฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ครับมวยคู่นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าเจอกันใหม่ต้องปรับทรงยังไงนะครับก็ลองมาบอกกันได้ครับที่นี่คือที่ของคนที่รักมวยชอบมวยครับ
ก็ไปตามมุมแดงครับทางด้านของเพชรอันดาครับเกียรติยอดยิ่งครับก็เอาชนะคะแนนด้านของเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนไปครับ
เอามาแชร์กันครับเพื่อนๆครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมวยแล้วก็คลิปมวยสนุกๆครับ